ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมคลิปนี้นะฮะ ผมก็จะมา แจกแล้วก็รีวิวนะครับผมเป็นทางด้านของ Resource Pack นะครับผมที่ที่จะลบ ไม่ใช่ลบสิลดระดับของไฟที่ไหม้ตัวเราลงนะครับผม ก็ ถ้าทุกคนยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราจะมาทดลองทดสอบให้ดูแล้วกันนะครับผมว่า มันเป็นยังไงนะฮะ โอเคแล้วก็พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคนะครับผมซึ่งผมก็จะ ให้ดูแบบปกติของตัวเกม Minecraft แบบที่ผมยังไม่ลง Resource Pack กันเลยดีกว่านะครับผมโอเคเรามาลองกับไฟปกติกันดีกว่านะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ นี่นะครับผมคือบังหน้าบังตาเราไปหมดเลยนะครับผมโอเคนะฮะก็มันก็คงมองไม่เห็นนั่นแหละนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาลองกับลาวาบ้างดีกว่านะครับผม หวังว่าผมจะไม่ตายอะนะ โอเคขึ้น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  โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะผมก็ มันก็บังหน้าบังตาเรานะฮะทำให้เราเนี่ยครับผมมองไม่ เห็นนะครับเพราะว่ามัน เกะกะมากมันขึ้นมาเกือบสุดจอเลยนะครับผมแถมเอฟเฟกต์มันก็ใหญ่อีกด้วยนะฮะ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับผมก็ น่าจะเคยเจอกับ ไอ้ปัญหานี้แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นสาย พี วี พี หรือว่าเอาชีวิตรอดแบบปกติเนี่ย เดี๋ยวผมยกตัวอย่างสาย พี วี พี ให้ดูก่อนละกันนะฮะสาย พี วี พี นะครับผมก็จะแบบว่า ไป พี วี พี กับเขานะครับแล้วเขาวาง ลาวาใส่หน้าหรือว่าจุดไฟใส่หน้าเราก็ เราก็มองไม่เห็นนะครับผมแล้วแล้วเราก็จะเสียเปรียบเราก็จะแพ้เอง ในเอาชีวิตรอดก็แบบว่าเราเดินไปติดไฟนะครับผมแล้วทีนี้ทางมันเป็นเส้นเดียวแบบว่าในนรกอะเนาะติดไฟแล้วมองแล้วเรามองไม่เห็นทางใช่ครับผม มองไม่เห็นทางก็เดินแบบตกแบบโง่ๆเลยนี่ครับผมซึ่ง Resource Pack ตรงนี้ผมจะ กำจัดปัญหานั้นออกไปได้เลยนะครับผมโอเค เรามาดู Resource Pack นี้กันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโอเคไปดูกันเลย โอเคนะครับผมณตอนนี้นะครับผมเราได้ทำการ ลง Resource Pack ของเราขึ้นมาแล้วนะครับผม ก็ Resource Pack จะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับโอเคนะครับผม ประมาณนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูข้อสังเกตกันดีกว่าว่าเป็นยังไงอะไรบ้างนะครับผม ที่สังเกตเห็นนี่คือไฟครับผม จะสังเกตนะครับผมว่ามันเตี้ยลงเนี่ยครับไม่ใช่มันเตี้ยลงนะครับผม และแถมเอฟเฟกต์ตรงนี้มันเป็น อ่าทางผู้ทำเขาทำให้มันเป็นแบบหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคูณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับผม ผมหาแบบสิบหกคูณสิบหกไม่เจอนะครับผมก็ เอาประมาณนี้ละกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไป ลองติดไฟกันดูเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลองกันเลย เห็นไหมครับผมตอนนี้ผม ไฟคือมัน ต่ำมากๆแล้วมันก็แทบจะล่องหนอยู่แล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม นี่นะฮะ คือสังเกตได้ว่าคือมันไม่บังหน้าบังตาเราเลยเว้ยใช่ ก็แจ่มนะครับผม ตัวนี้ผมใช้ได้กับไฟทุกรูปแบบเลยไม่ใช่ไฟจากอะไรต่างๆก็ได้นะครับผม นะ แบบนี้ก็ได้จากลาวาก็ได้นะครับผม อ่า อ่ะ เห็นไหมครับผม จากลาวาก็ไฟต่ำเหมือนกันนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่า Resource Pack นี้แจ่มมากๆนะครับ โอเคซึ่ง ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับผมสามารถไปโหลดกันได้เลยเนาะส่วนคลิปนี้ผมขอ ไม่ทำการ สอนลงแล้วก็สอนโหลดนะครับผมเพราะว่า จากที่ผมดูมันผ่านมานะครับผมคลิปของผมนะฮะที่แจกเกี่ยวกับ Add-on ไม่ว่าจะเป็น Resource Pack Add-on Texture Pack Shader อะไรพวกนี้คือคนดูก็ ไม่ ไม่เคยดูจนถึงช่วงที่สอนโหลดสอนลงเลย สักคลิปนี้ครับผมก็ ผมก็คงคิดว่าทุกคนก็น่าจะลงเป็นโหลดเป็นนี่ครับผมโอเคนะผม ก็ ตัว Resource Pack นี้ผมหามาจากเว็บไซต์ของอ่าเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะผมเว็บไซต์นี้เลยนี่ฮะ เว็บไซต์นี้ผมผมคิดว่ามันเป็นอ่า แหล่งจำหน่ายเอ่อพวก shader ไม่ว่าจะเป็น mod Texture Pack Shader Resource Pack Add-on ทุกอย่างเลยนะครับที่เกี่ยวกับ Minecraft Bedrock นะครับผม มันดีมากๆนะครับผม ซึ่งก็ใครจะหาจากที่ไหนก็หาจากที่นี่นะครับผม ซึ่งก็ไม่ต้องดราม่านะครับว่าแบบ ผมไปก๊อปคนอื่นมาหรือเปล่าอะไรยังไงจริงผมหามาจากเว็บนี้นะครับผมก็เลื่อนหาเรื่อยๆจนมาเจอแล้วก็เอามาแจกเนาะ โอเคผมก็ คลิปนี้ก็ต้องขอมีไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะฮะโอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย